สกินแคร์คืออะไร มีหน้าที่อะไรบ้าง และใช้ยังไง ฟังกันได้ในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ แต่อย่าลืมนะคะ แมวเหมียวขอฝากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube ของแมวเหมียวแสนสวยกันด้วยนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับแมวเหมียวอีกคลิปนึงแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ แมวเหมียวก็จะมาพูดถึงเรื่องหน้าที่ของสกินแคร์นะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องหน้าที่ของสกินแคร์นะคะ แมวเหมียวก็จะมาพูดถึงสกินแคร์คืออะไรนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นช่วงประเพณีลอยกระทงนะคะ แมวเหมียวคิดว่าเพื่อนๆก็อาจอยากจะไปลอยกระทงกับคนที่รู้ใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ใช้สกินแคร์เนี่ย ก็จะทำให้ผิวหน้าของเพื่อนๆ สวยใสไร้สิว ผิวนุ่มเนียนอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อนๆ สกินแคร์ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวหน้านั่นเองนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดผิวหน้า และรวมไปถึงขั้นตอนในการบำรุงหน้าด้วยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ แมวเหมียวก็จะมาพูดถึงหน้าที่ของสกินแคร์แต่ละตัว แต่ละขั้นตอนในการดูแลหน้าเลยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกในการดูแลผิวหน้านะคะเพื่อนๆ ก็คือ cleansing cleansing ก็คือการทำความสะอาดผิวหน้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆ และยังเป็นขั้นตอนที่ช่วยชะล้างสิ่งสกปรกมากมายนะคะ ให้หลุดออกจากผิวหน้าของเรานะคะเพื่อนๆ ซึ่งในแต่ละวันนะคะ เพื่อนๆก็ได้ไปเผชิญแสงแดด เผชิญฝุ่น เผชิญมลภาวะต่างๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ใจทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ก็จะทำให้สิ่งสกปรก เช่นมลภาวะ คราบน้ำมันก็จะไปทับถมรูขุมขน จนก่อให้เกิดสิวที่ผิวของเพื่อนๆได้นะคะ และรวมถึงนะคะทำให้ผิวของเพื่อนๆอ่อนแอด้วยนะคะเพื่อนๆ Cleansing ก็จะประกอบไปด้วย ที่เช็ดเครื่องสำอาง ที่เช็ดเครื่องสำอางก็จะทำหน้าที่ลบเครื่องสำอางออกจากบนผิวหน้าของเพื่อนๆนะคะ เครื่องสำอางในที่นี้ก็คือแป้งแต่งหน้า ที่ปัดแก้ม ที่ทาตา ลิปสติกนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ จะมีอยู่สองอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือที่เช็ดเครื่องสำอางที่ใช้กับใบหน้านะคะ และอย่างที่สองก็คือที่เช็ดเครื่องสำอางที่ใช้กับปากและตานะคะเพื่อนๆ ที่เช็ดเครื่องสำอางจะมีหลายแบบนะคะเพื่อนๆ แบบแรกนะคะก็จะเป็นที่เช็ดเครื่องสำอางแบบน้ำนะคะ แบบที่สองก็จะเป็นที่เช็ดเครื่องสำอางแบบเนื้อ oil นะคะ แบบที่สามก็จะเป็นที่เช็ดเครื่องสำอางแบบเนื้อ balm นะคะเพื่อนๆ แบบที่สี่นะคะ เป็นที่เช็ดเครื่องสำอางแบบน้ำนมนะคะ และแบบที่ห้านะคะ ก็จะเป็นที่เช็ดเครื่องสำอางแบบเนื้อเจลนะคะเพื่อนๆ วิธีการใช้ที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ ถ้าเป็นที่เช็ดเครื่องสำอางแบบน้ำนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ หยดน้ำลงบนสำลีเช็ดหน้านะคะ แล้วนำมาเช็ดหน้าของเพื่อนๆนะคะ ส่วนที่เช็ดเครื่องสำอางแบบเนื้อ balm เนื้อ oil เนื้อน้ำนม และเนื้อเจลนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะกดผลิตภัณฑ์ลงบนฝ่ามือนะคะ แล้วใช้มือทั้งสองข้าง วอร์มเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วมานวดบนใบหน้านะคะ จากนั้นนะคะก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะเพื่อนๆ cleansing หรือที่ทำความสะอาดใบหน้าตัวต่อมานะคะ ก็คือ cleanser นั่นเองนะคะเพื่อนๆ cleanser ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดใบหน้านะคะเพื่อนๆ cleanser มี สาม แบบนะคะเพื่อนๆ แบบแรกเป็นแบบเนื้อโฟมนะคะเพื่อนๆ แบบที่สองเป็นแบบสบู่นะคะเพื่อนๆ และแบบที่สามเป็นแบบเนื้อเจลนะคะเพื่อนๆ cleanser ก็จะทำหน้าที่ช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรก ฝุ่น คราบน้ำมันบนผิวหน้าของเพื่อนๆ ให้หลุดลอกออกไปนะคะเพื่อนๆ วิธีการใช้ cleanser นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ บีบผลิตภัณฑ์ลงบนฝ่ามือนะคะ แล้วนำมาถูบนใบหน้าของเพื่อนๆนะคะ โดยถูเบาๆนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนที่สองในการดูแลหน้านะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้คือโทนเนอร์นะคะเพื่อนๆ โทนเนอร์ก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ถูกสร้างมาเพื่อ boost ความชุ่มชื้นให้แก่ผิว โดยส่วนมากนะคะเพื่อนๆ จะมี base เป็นน้ำนะคะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยสาร humectant ซึ่งเป็นสารที่ช่วยดูดความชุ่มชื้น ที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ในผิวของเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆ โทนเนอร์นะคะก็จะทำหน้าที่ช่วยปรับสมดุล คืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว และช่วยให้สกินแคร์ตัวต่อไป ซึมเข้าไปในผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่สามในการดูแลหน้านะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ก็คือ Eye Treatment นะคะเพื่อนๆ Eye Treatment ก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงรอบดวงตานะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ช่วยฟื้นฟูผิวรอบดวงตา ให้มีความชุ่มชื้นและสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนในการบำรุงผิวต่อมานะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ก็คือ Essence นะคะเพื่อนๆ Essence ก็คือน้ำตบหน้านั่นเองนะคะเพื่อนๆ Essence ก็จะทำหน้าที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ให้กับผิวและทำให้ผิวอิ่มน้ำนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมาในการดูแลผิวนะคะเพื่อนๆก็คือเซรั่มนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เซรั่มนะคะก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงหน้าที่มีส่วนผสมของสารต่างๆที่ช่วยบำรุงหน้าอย่างเข้มข้นนะคะเพื่อนๆ มีหลายสูตรมากเลยนะคะเพื่อนๆ เช่นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการอยากมีหน้าขาวใสนะคะให้เพื่อนๆเลือกเซรั่มที่เขียนว่า whitening นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการอยากจะลบจุดด่างดำออกจากผิวนะคะก็ให้เพื่อนๆเลือกเซรั่ม ที่เขียนว่าลบจุดด่างดำนะคะเพื่อนๆ ถ้าผิวหน้าของเพื่อนๆมีริ้วรอยนะคะเลือกเซรั่มที่เขียนว่า wrinkle นะคะเพื่อนๆ หรือถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกเซรั่มที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมาในการดูแลหน้านะคะเพื่อนๆ ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ก็คือ Moisturizer นะคะเพื่อนๆ Moisturizer ก็จะมีทั้งบำรุงหน้ากลางคืน และ Moisturizer ที่ใช้บำรุงหน้ากลางวันนะคะเพื่อนๆ Moisturizer ก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวและปกป้องการสูญเสียน้ำ ในผิวในช่วงระหว่างกลางคืนและกลางวันนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายในการดูแลหน้านะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็คือ sunscreen นั่นเองนะคะเพื่อนๆ sunscreen ก็คือผลิตภัณฑ์กันแดด ทำหน้าที่ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ที่เป็นตัวการทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินในผิวของเพื่อนๆนะคะ และป้องกันริ้วรอยแห่งวัยด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่คือสกินแคร์ที่ใช้ในการดูแลหน้า โดยเริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดใบหน้าไปจนถึงการบำรุงหน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แมวเหมียวก็ขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ